เป็นอีกตัวที่ลูกค้าส่งมาในสภาพฝุ่นเครอะวันนี้ก็จะมาทำสี Master Grade Turn Red กันนะทุกคน ตอนแรกที่ผมเปิดมาดูเหมือนตัวดาบจะยังประกอบไม่เสร็จ และแกนต้นขามันก็หักมาจากการขนส่งด้วย เปิดมาคือหักแบบนี้เลยนะ ก็ได้จัดการซ่อมฝั่งแกนทองเหลืองไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ขอโทษจริงๆลืมถ่ายตอนซ่อมมาแชร์ให้ทุกคนได้ดู ตรวจเช็คความครบถ้วนของชิ้นส่วนแล้วก็ไปลุยกันเลย ก็จะปัดฝุ่นออกให้หมดเท่าที่ทำได้ จะเห็นว่ายังมีรอยเกตที่ยังไม่ผ่านการขัดเก็บมา จุดที่รอยตัดไม่ได้เป็นหลุมผมก็จะใช้แท่งขัดกระดาษทราย อุปกรณ์ก็ไปจัดกันได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ผมนะ มีแทบจะทุกอย่าง ผมจะเน้นขัดไปทิศทางเดียวกันชิ้นงานจะได้ไม่เสียเหลี่ยม ก็ไม่มีปัญหานะ สามารถใช้เบอร์ที่ละเอียดขึ้นปรับหน้าผิวต่อได้เลย ส่วนรอยตัดที่เป็นหลุม อันนี้ก็ต้องทำการอุดแล้วก็ขัดนะ ก็จะใช้เป็นตัวอุด UV ตัวนี้นะ แตะลงไปตรงหลุมแล้วก็ส่องไฟ black light ส่องไว้สักประมาณ 30 วิก็แข็งแล้ว พร้อมสำหรับนำไปขัดต่อในเวลาไม่นาน สะดวกดีนะ เราอยากให้แห้งเมื่อไหร่เราก็แค่ส่องไฟ จุดที่เป็นหลุมก็จะได้รับการเติมเต็มเป็นที่เรียบร้อย และเดี๋ยวจะมาทำต่อให้ดูกันในคลิปถัดไป บอกเลยว่าตัวนี้มาอีกหลายคลิปแน่นอน ถ้าผมไม่ได้ลืมถ่ายอะนะ ก็อยากให้กดติดตามกันเอาไว้นะ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับใครก็ตามที่กำลังเริ่มทำสี ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดจริงๆ พวกคุณทำให้ผมมีข้าวกินนะรู้ป่ะ